สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel May nessa นะคะ วันนี้มาพบกับเมย์กับลุคนี้เลยค่ะ วันนี้เราเอา Make Up How to มาฝากทุกคนบอกเลยว่าลุคนี้สวยมากๆ แล้วก็ผิวดีมากๆด้วยนะคะ แต่ว่าจะมีวิธีการแต่งหน้ายังไงบ้าง รวมถึงงานผิวของเราได้ผิวสวยๆอย่างนี้ทำยังไงบ้าง อยากจะกระซิบบอกว่าราคาของที่ใช้ถูกมากๆเลยสำหรับงานผิว แต่จะเป็นอะไรก่อนอื่นอย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อน ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาบำรุงผิวกันก่อนค่ะ ซึ่งเมย์บอกตลอดแล้วก็บอกในหลาย ๆ คลิปมากๆเลยว่าการบำรุงผิวเป็นเรื่องสำคัญมากก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะ ถึงขั้นทำคลิปแยกไปแล้ว ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆคนไหนอยากดูการลงผิวแบบละเอียดก็สามารถไปย้อนดูคลิปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนผิวแห้งผิวผสม หรือแม้กระทั่งคนผิวมันก็จะต้องบำรุงผิวซะก่อนนะคะ จะได้แต่งหน้าออกมาได้ผลลัพธ์ที่สวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ Merci Vitamin C Melasma and Dark Spot Serum ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นเซรั่มอีกตัวดังของทางแบรนด์ Merci นั่นเองค่ะ คือก่อนหน้านี้เมย์ก็จะเคยใช้ตัวที่เป็นรุ่น Original มาก่อนแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นใหม่ค่ะ ที่ทางแบรนด์ส่งมาให้เมย์ก็เลยมีโอกาสได้ลองใช้นะคะ ซึ่งสำหรับตัวนี้นะคะ หลังจากที่เมย์ลองใช้ไปแค่คืนเดียวนะทุกคนตื่นมาเมย์รู้สึกว่าหน้ามันแบบมีความฟูมากยิ่งขึ้น มีความ fresh แล้วก็นุ่มมากยิ่งขึ้นด้วยตามแบบฉบับของวิตามินซีตัวดังของ Merci เลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะก็ยังช่วยในเรื่องของจุดด่างดำอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของฝ้ากระเพิ่มเข้ามาด้วยทำให้หน้ามีความกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ แต่นี่คือบอกก่อนนะคะว่าใครที่มีปัญหาหนักๆมากๆ เช่นฝ้ากระจุดด่างดำที่มันฝังลึกแบบสุดๆ จะแนะนำให้ใช้ 2 สัปดาห์ต่อเนื่องขึ้นไปนะคะ ก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวนี้ใครที่ค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิวแบบแพ้ง่ายมากๆ หน้ากลัวจะบาง อันนี้คือไม่ต้องกังวล เพราะว่าไม่กัดผิวไม่ทำให้หน้าบางขึ้นนะคะ และสำหรับตัวนี้นะคะก็ยังคงมีส่วนผสมหลักที่เป็นวิตามินซีรวมถึงสารสกัดที่พรีเมียมนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยนะคะ จะช่วยทำให้ผิวของเรามีความแต่งหน้าได้ติดทนมากยิ่งขึ้น จะหมดปัญหาในเรื่องของความหน้าลอกหน้าแห้งผิวขาดน้ำแล้วทำให้แบบมีความกร้านทุกคนเข้าใจลมไหมและทีเนี้ยมันจะแต่งหน้าเครื่องสำอางอะไรไม่ค่อยติด แล้วมันก็จะหลุดเป็นคราบลอกระหว่างวันได้ง่าย เนื้อเซรั่มของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ขวดก็จะเป็นขวดปั๊มใช้งานง่ายนะคะ เนื้อก็จะบางๆซึมง่าย แล้วก็สดชื่นมากๆทุกคน สามารถทาได้ยันคอเลยนะคะ อันนี้คือเมทาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าก็จะมีความดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นทันทีหลังใช้เลย ทุกคนจะสังเกตได้ว่าหน้ามันดูแบบนุ่มมากขึ้น ดูมีความอิ่มน้ำฟูมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เหมือนเป็นตัวบอกได้เลยว่าขั้นตอนต่อไปพอเราลงรองพื้นนะคะ มันก็จะมีความติดผิวมากยิ่งขึ้น ผิวก็จะดูเป็นผิวที่สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะราคาอยู่ที่ขวดละ 490 บาท สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขาค่ะ ต่อไปนะคะเมย์ก็จะลงเป็น primer เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ moisturizer นั่นเองจริง ๆ แล้วแค่ตัว Merci อ่ะจริง ๆ ก็คืออยู่แล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น vitamin face base ของ Bobbi Brown นะคะ เหมือนแบบถ้าจะเป็นช่างแต่งหน้าสิ่งนี้จะต้องมีสำหรับรองพื้นนะคะเมย์ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเจ้านาง Radiant Skin Foundation SPF 30 PA 3 บวกด้วยกันค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นแบบหลอดแล้วค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาจะมีแต่แบบซองนะคะ แล้วหลายๆ คนก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ใช้ดีขนาดนี้ควรมีแบบหลอดเลยไหม เป็นหลอดละ 179 บาท ส่วนแบบซองก็จะอยู่ที่ซองละ 59 บาทนั่นเองค่ะ และทั้งสองตัวนี้เนื้อเหมือนกันเลยนะคะ แบบซองกับแบบหลอดไม่ได้มีความแตกต่างกันนะคะ รวมถึงตัวนี้นะคะก็ยังเป็นเนื้อรองพื้นที่เป็นเนื้อ liquid เกลี่ยง่ายแล้วก็ให้การปกปิดแบบธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ปกปิดแบบเวอร์หนักผิวใดๆทั้งสิ้นค่ะ ให้ผิวที่มีความสวยแล้วก็ดู glow glow หน่อยดูสุขภาพดีนั่นเอง แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเบลอหลุมขนหน้าแก้มได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เองเนี่ยก็จะมีบำรุงด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสนะคะ ด้วย brightening booster แล้วก็ตัว Hydra Essence นั่นเองค่ะ รวมถึงตัวนี้นะคะจะช่วยควบคุมความมันด้วยเทคโนโลยี Silky Soft Dry Powder นั่นเอง แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นตั้งแต่ชื่อเขาเลย ช่วยปกป้องแสงแดดด้วยค่ะ เพราะว่ามี SPF อยู่ที่ 30 PA 3บวกนั่นเอง เดี๋ยวนี้เมย์มาสวอชให้ทุกคนได้ดูก่อนนะคะ ว่าทั้ง 4 สีของเขามีความแตกต่าง หรือความแบบคล้ายคลึงหรือเนื้อของเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ อันนี้ก็คือเบอร์ 01 C21 02 และ 03 นั่นเองค่ะ อันนี้จริงๆใช้นิ้วมือเกลี่ยก็คือได้ หรือใครจะใช้ฟองน้ำช่วยก็คือได้เช่นเดียวกัน ส่วนตัวเมย์เนี่ยก็จะใช้ทั้งมือแล้วก็ฟองน้ำนะคะ มันจะได้มีความแนบเนียนสนิทไปกับผิว ผิวมันจะได้ดูแบบสวย แล้วก็เสมอกับผิวจริงนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือผิวฝั่งที่เมย์ลงรองพื้นของเจ้านางเสร็จแล้วเรียบร้อย เทียบกับฝั่งที่ยังไม่ได้ลงนะคะ เดี๋ยวเมย์ซูมให้ดูผิวแบบใกล้ๆดีกว่าว่ามองผิวใกล้ๆแล้วเนี่ยหลังใช้เป็นยังไงบ้างค่ะ ไปนะคะเมย์ก็จะใช้เบอร์ C21 นะคะ มาลงจุดกระทบของแสงพวกใต้ตาเอยสันจมูกเอยใดๆนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมา shading กรอบหน้าด้วย Patrick Ta กันหน่อยนะคะ เป็นเนื้อครีมนั่นเอง แล้วก็จะแบบสร้างมิติใดๆนะคะ เน้นลงกรอบหน้านะคะ ให้ชิดโคนผมไหลผมต่างๆเนาะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาลงแป้งกันบ้าง อันนี้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ Translucent ของ NARS นั่นเอง อันนี้คือ NARS Light Reflecting นั่นเองนะคะ แล้วก็จะใช้กับแปรงนั่นเอง ในการกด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 แบบนี้ให้ทั่วหน้านะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ Patrick Ta เหมือนเดิมนะคะ แต่คราวนี้เราจะใช้ด้านฝุ่นกันบ้างค่ะ ในการมาทำให้หน้าของเรามีมิติมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้เปียค่ะ อันนี้ก็จะเป็น contour สีออกเทาๆนิดนึง เราจะมาลงเฉพาะจุดมันจะมีความแบบบุ๋มลึกเข้าไปมากกว่าเดิมนะคะ ต่อไปแต่งตากันบ้างนะคะ วันนี้ก็จะเริ่มต้นจากการใช้ palette ของ 3CE ค่ะ กับสีที่โทนส้มๆ น้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ ในการเป็น base ให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้ Palette Too Faced Born This Way The Natural Nude นะคะกับสี Maple ลง crease ตานะคะหรือว่าชั้นพับเปลือกตานั่นเองลงคัดเบ้าอ่ะทุกคน ต่อไปนะคะเมย์ก็จะเปลี่ยนสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น Too Faced เหมือนเดิม Born This Way นะคะแต่เป็น Sunset Strip นั่นเองค่ะกับสีที่จะใช้เป็น Shine Time นะคะ Shine Time แดงอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงแดงเลือดหมูแดงก่ำๆอะไรประมาณนี้ค่ะกับแปรงสำหรับขัดเบ้าเราจะมาลง crease เหมือนเดิมแต่เราจะไม่ฟุ้งเท่าเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเขียน inliner ก่อนนะคะนี่เป็น inliner สีน้ำตาลต่อไปเดี๋ยวเรากรีดอายไลเนอร์กันนะคะกรีดให้ชิดโคนขนตาก่อนเฉยๆนะคะเดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์ตาสองชั้นแล้วเราจะกลับมากรีดตากันอีกรอบแล้วก็แต่งตากันอีกรอบนะคะอันนี้เมย์ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นมาเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามากรีดอายไลเนอร์กันต่อนะคะอันนี้เหมือนเรากรีดเป็นฐานไว้ก่อนนะคะต่อไปเราจะมาเอาอายแชโดว์สีเข้มเนี่ยมาลงให้ทั่วอายไลเนอร์เลยซึ่งจะแบ่งลงไป2อย่างนะคะคือจะลงสีน้ำตาลแบบนี้ทับเส้น liner ก่อนนะคะให้มันแบบมีความฟุ้งๆขึ้นอะไรเงี้ย พออายแชโดว์มันเหลือน้อยๆแล้วเราค่อยๆเกลี่ยขึ้นมาที่ชั้นพับตานะคะจากปลายอายไลเนอร์เนาะจากหางอายไลเนอร์ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้สีนี้ค่ะสีที่มีความออกโกโก้น้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมไล่ขึ้นไปจากโคนตาเลยนะคะ นี้เมย์ก็จะเอาอายแชโดว์สีเข้มนะคะลงหัวตา ต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้ Sundown Shimmer ทองๆนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็ไปติดขนตาได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วต่อกันค่ะอันนี้เมย์ก็ติดขนตาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันบ้างเมย์ก็จะลงแบบฝุ่นก่อนคร่าวๆนะคะของเคสนั่นเองซึ่งก็จะแค่ปัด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 ไปให้แบบสีคิ้วมันแบบมีต่อไปนะคะก็จะมาใช้ดินสอเขียนคิ้วอันนี้เป็นของ Coslook นั่นเอง ต่อไปนะคะก็ปัดมาสคาร่าคิ้วอันนี้เป็นของ Maybelline ต่อไปนะคะเดี๋ยวเมย์ก็จะใช้เป็นสสินะคะเบอร์ M04 เป็น blush on สีออกส้มๆนะคะในการปัดแก้มทีนี้เราจะปัดตั้งแต่โหนกแก้มแล้วก็ดึงไปขึ้นไปข้างบนนะคะให้ blend in มากับตัว contour ที่เราปัดไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยสำหรับไฮไลท์นะคะก็จะใช้ของ Dior นั่นเอง ในส่วนของลิปสติกนะคะเราก็จะใช้เป็น Rare Beauty สีฟันนะคะอันนี้ก็จะลงให้ฟุ้งๆเกี่ยวกับปากก่อนเนาะ เมย์ก็จะเอาที่เขียนขอบปากอันนี้จะเป็นสี Spice นะคะของ MAC มาลงเฉพาะจุด ลิปสติกของ Tom Ford นะคะเบอร์ Naked Rose 52 นะลงนิดนึงด้านในแล้วก็เมย์จะใช้ลาก้านะคะอันนี้ก็จะเป็นลิปกลอสลงเฉพาะจุดปากจะได้ดูมีความแบบอวบอิ่มมากขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเมย์ไปทำผมให้เสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเรากลับมากับ finish look ในวันนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือ finish look ของเราในวันนี้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะสวยแพงแล้วก็ดูดีมากๆเลยไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นสายหวานหรือว่าสายเซ็กซี่รับรองว่าลุคนี้กระชากใจแน่นอนเอากลิ่นอายของความแต่งฝอมาผสมกับความเกานะคะมันก็เลยจะได้เป็น combination ประมาณนี้นั่นเองและลุคนี้นะคะสามารถแต่งหน้าไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวก็ได้จะไปงานพิธีสำคัญต่างๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันรวมถึงใครที่เป็นเจ้าสาวนะคะก็สามารถแต่งหน้าด้วยเมคอัพลุคนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะโดยที่งานผิวของเราอย่างที่บอกไปราคาไม่แพงเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้ Skincare ตัวนี้เลย Merci Vitamin C Melasma and Dark Spot Serum ที่ราคาแค่ขวดละ 490 บาทสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขารวมถึงรองพื้นเจ้านางนะคะที่มีแบบหลอดแล้วราคาแค่หลอดละ 179 บาทส่วนแบบซองนะคะก็จะซองละ 59 บาทสามารถหาซื้อได้ที่เพจของเจ้านางได้หมดเลยทุกช่องทางนะคะในช่องทางออนไลน์รวมถึงหน้าร้านอย่างเช่น Eve and Boy Beautrium CJ Express Watsons Lotus และ Tops ทุกสาขาค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมคอัพลุคนี้กันนะคะเพราะว่าส่วนตัวของเมย์เองเนี่ยก็ไม่ได้แต่งหน้าจัดเต็มประมาณนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วเช่นเดียวกันหวังว่าจะถูกใจและได้นำไปใช้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าในส่วนของตางานผิวต่างๆรวมถึงการปัดแก้มกรอบหน้าและรวมถึงงานปากด้วยค่ะและถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เมย์ทำคลิปประมาณนี้อีกรวมถึงคลิปรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปนะคะและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ในช่อง May nessa จะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ